สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ สำหรับวันนี้ครับพบกับผมมานะเติมใจอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับมีชื่อว่า synonym คำพ้องความควรระวัง ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขอพาคุณผู้ฟังทุกท่านครับไปรู้จักคำว่าคำพ้องความกันก่อน แล้วก็จะมานำเสนอนะครับว่า มีข้อควรระวังอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้คำพ้องความครับ อย่างแรกเลยนะครับคำว่าคำพ้องความ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งครับว่าคำพ้องความหมาย เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะเรียกว่าคำพ้องความก็ได้หรืออาจจะเรียกว่าคำพ้องความหมายก็ได้นะครับซึ่งคำพ้องความหรือคำพ้องความหมายนี้นะครับก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ความหมายตรงกันหรือว่าคำที่มีความหมายคล้ายกันมากๆครับแต่ว่าออกเสียงต่างกันแล้วก็เขียนต่างกันด้วย ก่อนที่จะยกตัวอย่างภาษาอังกฤษนั้นนะครับผมจะขอยกตัวอย่างคำพ้องความหมายในภาษาไทยกันก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับคำว่าคน กับคำว่ามนุษย์ คำว่าคนกับคำว่ามนุษย์ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำพ้องความหมายนะครับเพราะว่ามีความหมายเหมือนกันครับคนกับมนุษย์ แล้วก็ในหลายๆกรณีหลายๆบริบทนะครับก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคำว่าบ้านกับคำว่าเรือน บ้านกับคำว่าเรือนสองคำนี้ก็เป็นคำพ้องความหมายเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้ในบางบริบทนะครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งครับคำว่ารอกับคำว่าคอย คำว่ารอกับคำว่าคอยนะครับขอยกตัวอย่างนะครับว่าสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันเป็นคำพ้องความหมายกันแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอาจจะถามคนคนหนึ่งนะครับว่ารอนานไหม หรือเราอาจจะถามเขาว่าคอยนานไหมซึ่งสองข้อความนี้สองประโยคนี้ก็มีความหมายเหมือนกันนะครับก็คือถามเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาว่าเขารอหรือว่าเขาคอยเรามานานไหม หรือว่าบางครั้งนะครับสองคำนี้ก็มักจะใช้ร่วมกันก็ได้นะครับอย่างเช่น รอคอยมานานแสนนานแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำพ้องความหมายในภาษาไทยนะครับ อันนี้ในตัวอย่างอื่นๆนี้นะครับก็ยังคงเป็นตัวอย่างจากในภาษาไทยอยู่นะครับอย่างเช่นคำพ้องความหมายครับก็คือเป็นคำที่มักจะพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันครับยกตัวอย่างนะครับคำที่เรามักจะใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นคำว่าดวงอาทิตย์ คำว่าดวงอาทิตย์นะครับลองนึกถึงคำพ้องความหมาย ก็มีอยู่หลายคำเลยนะครับอย่างเช่นคำว่าพระอาทิตย์ แบบนี้ บางครั้งเราก็อาจจะพูดคำว่าดวงอาทิตย์บางครั้งก็อาจจะพูดคำว่าพระอาทิตย์หรืออาจจะพูดสั้นๆก็ได้นะครับว่าอาทิตย์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับดวงอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก หรือว่าอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของคำพ้องความหมายที่มักจะได้ยินกันในชีวิตประจำวัน ต่อมานะครับ ตัวอย่างของคำพ้องความหมาย ซึ่งบางคำนะครับก็มักจะเป็นการใช้ภาษาที่อยู่ในรูปแบบของบทกลอน หรือว่าบทกวี หรือว่าบทเพลง หรือว่าในวรรณกรรมนะครับ ที่จะมีการแสดงลักษณะความสละสลวยทางภาษา หรือที่เราเรียกว่าวรรณศิลป์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อกี้คำว่าดวงอาทิตย์นะครับคำพ้องความหมายอาจจะมีคำว่าตะวัน แบบนี้ก็อาจจะเคยได้ยินนะครับ ในเพลงอาจจะใช้คำว่าดวงตะวัน หรือว่าตะวันก็ได้ หรืออย่างคำว่าสุริยา สุริยนต์ หรือว่าสุริยันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำพ้องความหมายของคำว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งมักจะนิยมใช้ในภาษาในรูปแบบของบทกวี หรือว่าบทเพลง หรือว่าวรรณกรรมต่างๆนะครับ หรือแม้แต่เอามาใช้เป็นชื่อคนก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีความสละสลวย มีความไพเราะ แล้วก็มีความเป็นวรรณกรรมมากกว่าคำที่ใช้คำว่าอาทิตย์ หรือว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นคำที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้นอกจากนี้นะครับคำพ้องความหมายก็ยังพบในภาษาที่มีระดับภาษาต่างกันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหัวนะครับลองคุณผู้ฟังลองนึกถึงคำพ้องความหมายของคำว่าหัวนะครับ ก็มักจะนึกถึงคำว่าศีรษะใช่ไหมครับ ซึ่งคำว่าศีรษะนี่ก็เป็นคำที่สุภาพนะครับคำว่าเศียรคำว่าเกล้า ทั้งหมดนี้นะครับ ทุกคำล้วนมีความหมายเหมือนกันครับ นั่นก็คือแปลว่าหัว หรือว่าสื่อถึงส่วนที่อยู่บนสุดของร่างกายคน สัตว์ หรือว่าวัตถุสิ่งของ อย่างเช่นคำว่าหัวเตียง หรือว่าหัวโต๊ะแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับคำพ้องความหมายเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความหมายเหมือนกัน หรือว่าคล้ายกันมากก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้แทนกันได้ทุกกรณี ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหัว ก็มักจะนิยมใช้ในภาษาโดยทั่วๆไปนะครับ หรือว่าอย่างคำว่าศีรษะก็มักจะนิยมใช้ในคำสุภาพ หรืออย่างคำว่าเศียรก็จะใช้กับพระพุทธรูป เราก็จะไม่ใช้กับคนทั่วๆไปนะครับ หรือว่าสัตว์เราก็จะไม่ใช้กับคำว่าเศียรนะครับ หรืออย่างคำว่าพระเศียรก็ใช้เป็นคำราชาศัพท์ และอย่างคำว่าเกล้ามักจะนิยมใช้ในคำศัพท์หรือว่าสำนวนอย่างเช่นในวลีนะครับ ผู้บังเกิดเกล้า ซึ่งก็คือผู้ให้กำเนิดหรือว่าบุพการี หรือว่าบิดามารดาแบบนี้นะครับ เราก็จะมีการใช้คำพ้องความหมายหรือว่า synonym เนี่ยในบริบทหรือว่าในระดับภาษาที่แตกต่างกัน คราวนี้นะครับมาถึงคำพ้องความหมายในภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ ในภาษาอังกฤษครับเราเรียกคำพ้องความหมายว่า synonym Synonym นะครับ ซึ่งก็มีหลักการใช้คำพ้องความหมายไม่ต่างจากในภาษาไทยครับ เพราะว่าคำว่า synonym นะครับ ถึงแม้จะเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือว่าใกล้เคียงกันมากๆก็ตาม บางกรณีก็อาจจะสามารถใช้แทนกันได้ โดยที่ความหมายก็ยังสื่อความได้เหมือนกัน แต่ในอีกหลายๆกรณีนะครับ ไม่สามารถใช้แทนกันได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ถือว่าเป็นข้อควรระวัง หรือว่าเป็นข้อพึงระวังในการใช้ synonym ในภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับที่เรียนภาษาอังกฤษในชั้นเรียน หรือว่านอกชั้นเรียนก็ตาม หรือว่าสำหรับผู้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการทำงานก็ตามนะครับ จึงควรที่จะสังเกตนะครับว่าคำพ้องความหมายไหนที่สามารถที่จะที่จะใช้แทนกันได้ หรือในบางกรณีที่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมายกตัวอย่างครับเป็นข้อพึงระวัง หรือว่าข้อควรระวังในการใช้คำพ้องความหมายในภาษาอังกฤษครับ สำหรับข้อที่หนึ่งครับนั่นก็คือคำพ้องความหมายที่มีระดับภาษาต่างกันครับ อย่างที่คุณผู้ฟังทราบเมื่อครู่นี้นะครับว่าคำพ้องความหมายหรือว่า synonym ถึงแม้ว่าจะมีความหมายเหมือนกันก็ตาม แต่ว่าในบางครั้งครับนิยมใช้ในระดับภาษาที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่าระดับภาษาก็คืออย่างเช่น ภาษาระดับทางการ ระดับไม่เป็นทางการ หรือว่าระดับกันเอง ซึ่งก็เป็นภาษาที่ใช้สนทนากันระหว่างผู้ที่สนิทสนมกันนะครับ อย่างเช่น สมาชิกในครอบครัวหรือว่าในกลุ่มเพื่อนฝูงต่างๆ ก็อาจจะนิยมใช้ระดับภาษาระดับกันเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ การใช้คำพ้องความหมายหรือว่า synonym เนี่ยอาจจะมีความนิยมในการใช้ในการพูดหรือการเขียนต่างกันด้วย หรือว่านิยมใช้ในภาษาพูดภาษาเขียนต่างกันด้วย จะขอยกตัวอย่างนะครับ ในคู่แรกครับก็คือคำว่า buy กับคำว่า purchase คำว่า buy กับคำว่า purchase เป็น synonym เป็นคำพ้องความหมายกันนะครับ ซึ่งแปลว่าซื้อครับ แต่นะครับสองคำนี้ใช้ในระดับภาษาที่ต่างกันครับ นั่นก็คือคำว่า buy ครับมักจะนิยมใช้ในการพูดโดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน ส่วนคำว่า purchase จะนิยมใช้ในภาษาที่เป็นระดับทางการ หรือว่าในการเขียนหรือในภาษาเขียน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในบริบทการติดต่อทางธุรกิจ หรือว่าทางการงานหรือว่าทางกฎหมาย หรือการติดต่อที่เป็นทางการ เราจะนิยมใช้คำว่า purchase เพื่อให้สะท้อนหรือว่าบ่งบอกถึงความเป็นทางการมากขึ้นนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ การใช้คำว่า buy แล้วก็คำว่า purchase ในประโยคตัวอย่างนี้ครับ ตัวอย่างแรกครับ If you are ever in town, I'd love to catch up and buy you drinks. ถ้าคุณมาในเมืองเมื่อไหร่ ฉันอยากจะนัดเจอและเลี้ยงน้ำสักหน่อย ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการพูดในสถานการณ์ทั่วๆไประหว่างคนรู้จักกัน คนคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า buy you drinks ก็แปลว่าจะเลี้ยงน้ำสักแก้วอะไรประมาณนี้ ก็ใช้คำว่า buy ในการสนทนาโดยทั่วๆไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Tickets should be purchased two weeks in advance. ควรซื้อตั๋วล่วงหน้า สอง สัปดาห์ ในที่นี้นะครับ ข้อความนี้อาจจะปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ อยู่ในประกาศ หรือว่าอยู่ในการโฆษณา หรือว่าอยู่ในเอกสารสำคัญต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะอยากให้ภาษาของเขาอยู่ในระดับที่เป็นทางการมากขึ้นกว่าภาษาระดับกันเอง เขาก็เลยใช้คำว่า purchase ในประโยคนี้นะครับ ซึ่งก็แปลว่าซื้อเหมือนกันกับคำว่า buy แต่ว่าใช้ในระดับภาษาที่เป็นทางการมากขึ้น ตรงนี้ก็คือข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะครับว่าคำบางคำครับอาจจะนิยมใช้ในภาษาในระดับหนึ่ง อย่างเช่นในระดับทางการ ส่วนอีกคำหนึ่งอาจจะนิยมใช้ในภาษาพูดหรือว่าการพูดการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตอย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับสำหรับข้อที่สองครับก็คือคำพ้องความหมายที่ใช้แทนกันได้ในบางบริบทครับ ในที่นี้นะครับหมายถึงว่าคำพ้องความหมายก็จะมีอยู่บางคำครับที่สามารถใช้แทนกันได้ในบางบริบท แต่แต่นะครับไม่สามารถใช้แทนกันได้ในอีกบางบริบทครับ ขอยกตัวอย่างครับคำว่า small กับคำว่า little สองคำนี้นะครับสามารถที่จะใช้แทนกันได้ เวลาที่เราจะบรรยายถึงขนาด อาจจะเป็นขนาดของวัตถุสิ่งของหรือว่าขนาดคนหรือว่าเป็นเกี่ยวกับตึกหรือว่าอาคารหรือสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ใช้บรรยายคำว่า small หรือว่า little ก็ได้ก็จะแปลว่าเล็กหรือแปลว่าน้อย ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเราบอกว่า a small boy หรืออาจจะบอกว่า a little boy สอง สองคำนี้นะครับมีความหมายเหมือนกันก็แปลว่าเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะใช้คำว่า small boy หรือว่า little boy ก็ได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับคล้ายๆกันครับ อย่างเช่น a small house หรือว่า a little house ก็มีความหมายเหมือนกันครับแปลว่าบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง อาจจะใช้คำว่า small house ก็ได้ หรือว่า little house ก็ได้ ความหมายก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันครับ แต่นะครับตรงนี้จะมีข้อยกเว้นก็คือว่าไม่สามารถใช้แทนกันได้ เมื่อใช้บรรยายอายุครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเราบอกว่า a small brother a small brother คำว่า brother อาจจะแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะครับ ส่วน small brother ก็แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ small ใช้พูดถึงรูปร่างหรือว่า รูปลักษณ์บุคลิกทางลักษณะทางกายภาพของพี่ชายหรือน้องชายนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งครับ ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า small เป็นคำว่า little เราจะได้คำว่า a little brother a little brother ตรงนี้ครับแปลว่าน้องชายครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงขนาดตัวขนาดร่างกายแล้วนะครับ แต่คำว่า little brother แปลว่าน้องชาย ซึ่งก็คือ brother ที่มีอายุน้อยกว่า เราใช้คำว่า little brother นะครับคำว่า small brother กับคำว่า little brother ความหมายต่างกันครับ small กับ little ไม่สามารถใช้แทนกันได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราบอกว่า I have a small brother จะแปลว่าฉันมีพี่ชายหรือน้องชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง กับอีกประโยคนึงครับ I have a little brother ฉันมีน้องชายคนหนึ่ง สองคำนี้ความหมายต่างกันครับ ขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคำพ้องความหมายที่สามารถใช้แทนกันได้ในบางบริบท และไม่สามารถใช้แทนกันได้ในอีกบริบทอื่นนะครับ อย่างเช่นอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าคำว่า handsome กับคำว่า beautiful handsome กับ beautiful สองคำนี้ครับสามารถที่จะใช้บรรยายรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าลักษณะทั่วไปของคนได้นะครับ อย่างเช่น บรรยายผู้ชาย ผู้หญิง รูปหล่อ รูปงาม สวยงาม หรือว่าดูดีก็ได้ อย่างเช่นคำว่า handsome มักจะนิยมใช้บรรยายผู้ชายครับ อย่างเช่น a handsome man ผู้ชายรูปหล่อคนหนึ่ง หรืออย่างในประโยคนี้ครับ John is a handsome man with a charming smile. จอห์นเป็นผู้ชายรูปหล่อผู้มากับรอยยิ้มพิมพ์ใจ ตรงนี้คำว่า handsome ก็ใช้บรรยายผู้ชายได้นะครับ นอกจากนี้ครับคำว่า handsome ยังสามารถที่จะใช้บรรยายผู้หญิงก็ได้นะครับ โดยยกตัวอย่างเช่น a handsome woman ตรงนี้จะแปลว่าผู้หญิงสวยรวยเสน่ห์ครับ ก็คือเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจคำว่า handsome ก็บรรยายผู้ชายก็ได้ บรรยายผู้หญิงก็ได้ หรือคำว่า beautiful beautiful ก็มักจะนิยมใช้บรรยายผู้หญิงนะครับ อย่างเช่น a beautiful woman แปลว่าผู้หญิงสวย อย่างเช่นในประโยคตัวอย่างนี้ครับ Nicole is not only intelligent but also beautiful. Nicole ไม่เพียงแค่ฉลาดเท่านั้น แต่ยังสวยอีกด้วย นอกจากคำว่า beautiful จะใช้บรรยายผู้ชายแล้วนะครับอนอกจากจะใช้บรรยายผู้หญิงแล้วนะครับคำว่า beautiful ยังสามารถที่จะใช้บรรยายผู้ชายได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น a beautiful boy หรือว่า a beautiful man ตรงนี้ก็จะแปลว่าผู้ชายที่หน้าตาดีรูปหล่อน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็จะมีความหมายของคำว่า beautiful เข้าไปด้วย คราวนี้มาดูถึงคำว่า handsome กันบ้างนะครับ ถ้าใช้ในบริบทอื่นนะครับ เราจะสามารถใช้คำว่า handsome บรรยายถึงสิ่งที่มีจำนวนมากก็ได้ โดยเฉพาะใช้บรรยายเงินจำนวนมาก หรือว่ากำไรจำนวนมากก็ได้ครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะพูดถึง a handsome salary a handsome salary แปลว่าเงินเดือนจำนวนมาก อย่างเช่นในประโยคตัวอย่างนี้ครับ She earns a handsome salary at her new job. เขาได้เงินเดือนมากที่งานใหม่ของเขา หรือนะครับอาจจะใช้คำว่า a handsome profit a handsome profit แปลว่ากำไรมาก อย่างเช่นในประโยคตัวอย่างนี้ครับ She bought a rare comic book for a low price and later sold it for a handsome profit. เขาซื้อหนังสือการ์ตูนหายากราคาถูก แล้วขายต่อได้กำไรมาก ในที่นี้ครับคำว่า handsome สามารถที่จะใช้บรรยายเงินจำนวนมากหรือว่ากำไรจำนวนมากก็ได้นะครับ แต่ว่าครับเราไม่สามารถใช้คำว่า beautiful ในความหมายเดียวกันนี้ได้นะครับ ไม่สามารถใช้คำว่า beautiful บรรยายเงินจำนวนมาก หรือว่ากำไรจำนวนมาก อย่างเช่น ตรงนี้คือไม่สามารถใช้ได้ ไม่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ก็คือ a beautiful salary หรือว่า a beautiful profit ตรงนี้ผิดนะครับ ไม่สามารถใช้คำว่า beautiful profit ได้ หรือว่า beautiful salary ได้ แต่เราใช้คำว่า handsome ได้ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการที่ synonym เนี่ยบางครั้งก็สามารถใช้แทนกันได้ แต่ในอีกหลาย ๆ ครั้งไม่สามารถใช้แทนกันได้ อันนี้มาถึงข้อที่ สาม ครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของข้อควรระวังสำหรับ synonym นะครับ ข้อที่ สาม ครับคำพ้องความหมายที่ใช้ในบริบทต่างกันครับคำพ้องความหมายครับ บางครั้งพอเราแปลเป็นภาษาไทยครับ เราแปลเหมือนกันเลย มีความหมายเหมือนกันเลย แต่จริงๆ แล้วเวลาใช้จะใช้ในบริบทที่ต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าปฏิเสธคำว่าปฏิเสธนะครับ ในภาษาอังกฤษครับ มีคำว่า deny refuse reject ซึ่งทั้ง สาม คำนี้ครับเป็นคำกริยาครับ แล้วก็แปลว่าปฏิเสธเหมือนกันครับ แต่จริงๆ แล้ว สาม คำนี้ใช้ในบริบทที่ต่างกันครับ ขอยกตัวอย่างคำแรกก่อนนะครับคำว่า deny หมายถึงปฏิเสธไม่ยอมรับ ปฏิเสธว่าไม่จริง ซึ่งมักจะใช้ในการปฏิเสธข้อกล่าวหาครับ ยกตัวอย่างเช่น He denied the accusation of cheating on the exam. เขาปฏิเสธข้อหาว่าทุจริตในการสอบ เห็นไหมครับ ตรงนี้คำว่า deny ก็คือมีคนมากล่าวหา มีคนมาว่าเรา และเราก็ปฏิเสธว่าไม่จริง เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราจะใช้คำว่า deny คำที่สองครับคำว่า refuse คำนี้ครับหมายถึงปฏิเสธ ไม่รับ ไม่ตอบรับข้อเสนอ คำเชิญ คำขอร้อง ยกตัวอย่างเช่น He refused the invitation to the party. เขาปฏิเสธคำเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยง อีกตัวอย่างหนึ่งครับ She politely refused the dessert. เขาปฏิเสธของหวานอย่างสุภาพ คำว่า refuse สังเกตจากตัวอย่างนะครับ ก็คือมีคนมาเสนออะไรให้เราสักอย่างหนึ่ง มีคนมามอบอะไรให้อย่างหนึ่ง มีคนมาเชิญเรา มีคนมาขอร้องเราอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เราปฏิเสธสิ่งนั้น เราก็จะใช้คำว่า refuse นะครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งครับคำว่า reject reject แปลว่าปฏิเสธนะครับ ซึ่งสามารถใช้ในความหมายของคำว่า refuse ก็ได้นะครับ หรือมีความหมายหนึ่งก็คือปฏิเสธเพราะไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ซึ่งมักจะนิยมใช้คำว่า reject ในการตัดสินหรือว่าในการประเมินหลังจากที่ผ่านการไตร่ตรองผ่านการพิจารณามาแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น The publisher rejected the manuscript. สำนักพิมพ์ปฏิเสธต้นฉบับ และอีกตัวอย่างหนึ่งครับ The company rejected the applicant's job application. บริษัทปฏิเสธใบสมัครงานของผู้สมัครครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าการที่บริษัทหรือว่าสำนักพิมพ์เขาจะปฏิเสธก็คือเขาอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง หรือว่ามีกฎเกณฑ์หรือว่ามีมาตรฐานบางอย่าง แล้วก็เขาปฏิเสธตามกฎเกณฑ์ตามเงื่อนไขนั้นๆนะครับ ซึ่งความหมายก็คือไม่รับหรือว่าปฏิเสธนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของ synonym คำพ้องความควรระวังในวันนี้นะครับ สังเกตได้ว่าคำพ้องความก็คือเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน ซึ่งบางกรณีก็สามารถใช้แทนกันได้ แต่บางกรณีไม่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า หนึ่งนะครับเป็นเพราะว่าระดับภาษาต่างกัน สองครับอาจจะใช้แทนกันได้ในเพียงบางบริบทเท่านั้น แล้วก็สามครับอาจจะใช้ในบริบทที่ต่างกัน ซึ่งผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เวลาที่เราจะเลือกใช้คำพ้อง ก็ควรที่จะพิจารณานะครับว่าคำพ้องนี้ ในสถานการณ์ใดที่ใช้แทนกันได้ และในสถานการณ์ใดที่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ แล้วก็เลือกใช้คำพ้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะครับสำหรับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมมานะเติมใจขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ